ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับครูเล็กอีกครั้งในกิจกรรมใหม่นะคะก็คือกิจกรรมแต่งเพลงและ เติมคำนะคะและเดี๋ยวมาทราบกันว่ากิจกรรมแบบนี้จะเป็นอย่างไรมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะวันนี้ครูเล็กพกพานะคะวิทยากรคนสวยเหมือนเดิมมาอีกแล้วนะคะก็คืออาจารย์น้ำผึ้งนะคะแล้วก็จะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะอีก3ท่านนะคะเหมือนเดิมก็คือคุณป้าปทุมพรคุณป้านภาแล้วก็คุณลุงวินัยนะคะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยค่ะน้องน้ำผึ้ง กิจกรรมแต่งเพลงเติมคำเป็นยังไงเอ่ย
ก็อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมดนตรีบำบัดเลยค่ะก็คือทุกๆท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทักษะดนตรีเลยนะคะแล้วก็สามารถแต่งเพลงได้
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวแน่นอนค่ะ
เพราะบางท่านแอบตื่นเต้นว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันไม่เคยทำในชีวิตเหมือนที่เราคุยผ่านๆมานะคะว่าไม่เคยทำแล้วมันต้องเป็นเรื่องยากเพราะทุกท่านจะมีความกลัวตรงนี้อันนี้จะลบล้างความกลัวตรงนี้ลงไปได้ยังไงน้องน้ำผึ้งมีวิธีแนะนำหรืออะไรยังไงไหมคะ
อืม ค่ะก็จริงๆกิจกรรมเนี้ยค่ะสามารถไปทำเองที่บ้านได้ด้วยนะคะคุณลุงคุณป้าก็แค่เลือกเพลงที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นหูแล้วร้องเก่งๆแล้วเนี่ยนะคะมาตัดบางคำออกแล้วก็มาเล่นกับลูกกับหลานหรือว่าเล่นกับเพื่อนๆนะคะโดยการเปลี่ยนคำใหม่ลงไปให้เหมาะสมหรือว่าให้ตลกขบขันได้เลยไม่มีกรอบด้วยค่ะกิจกรรมนี้
ออกแนวแต่งเพลงล้อเลียนก็ได้
ได้ค่ะขึ้นอยู่กับเป้าหมายเรา
อย่างบางทีเพลงเขาหวานๆแล้วเรามาทำให้สนุกสนาน
ได้เลยค่ะ
ตลกก็ได้เลยนะคะ
<laughs>
ก็คือไม่ได้มีผิด กติกาหรือผิดกฎระเบียบอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีเลยค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
เพื่อสร้างความสุขในอารมณ์นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วอยากมาทราบประโยชน์ของการทำกิจกรรมนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างเอ่ย
ค่ะก็ประโยชน์นะคะคือเราจะต้องได้ฝึกใช้ความคิดนิดนึงว่าเราอยากจะเลือกคำอะไรลงไปนะคะที่สำคัญคือได้แสดงความเป็นตัวเองแสดงความคิดเห็นของเราออกไปว่าเราอยากให้คำนี้ลงไปอยู่ในเพลงนะที่สำคัญคือต้องรับฟังความคิดของเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะว่าอ๋อโอเคคนอื่นเขาอยากได้คำนี้แล้วเราโอเคหรือเปล่านะคะก็ฝึกการยอมรับกันในกลุ่มด้วยได้ทักษะสังคมด้วยได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ความภาคภูมิใจที่ได้แต่งเพลงร่วมกันด้วยค่ะ
แอบถามคุณลุงคุณป้าก่อนมีท่านใดเคยแต่งเพลงเองไหมคะแต่งเนื้อเพลงใช่ไหมคะ มีไหมคะเคยไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเคยไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยถือว่าครั้งนี้เป็น
ครั้งแรก
ครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> อย่าว่าแต่คุณลุงคุณป้าจะลุ้น วิทยากรเองก็ลุ้นด้วยเหมือนกันนะคะค่ะนั้นทีนี้มาทราบเราทราบประโยชน์กันแล้วว่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะแล้ววิธีการลองแนะนำก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันวิธีการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ได้
ที่จะทำกิจกรรมนี้
ค่ะก็วิธีการนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะเลือกเอาเพลงที่น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะวันนี้จะเป็นเพลง30ยังแจ๋ว
ค่ะ
นะคะคุณลุงคุณป้ารู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ๋อค่ะสามารถลุกขึ้นเต้นได้เลยนะคะ <laughs> โอ้ได้
เต้นเลยเหรอคะ
จะได้สบาย
คุณลุงคุณป้าบอกว่าจะลุกขึ้นยังลำบากเลย
ๆโอ้
ถ้าเกิดเต้น เต้นในขณะนั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะโยกตัวได้เลยนะคะเออ
อ๋อโยกตัวนะคะ โยก
สบายๆค่ะ
ก็คือสามารถที่จะร้องไปด้วยแล้วก็อาจจะโยกย้ายตัวได้นะคะ
<laughs> โยกย้ายได้นะคะ แล้วก็จะมีการตัดบางคำออกค่ะ เพิ่งได้ลองตัดมาให้แล้วนะคะ แล้วไม่ต้องห่วงเลยว่าเราเลือกคำนี้จะดีไหม จะตรงไหม ไม่เป็นไรเลยค่ะ อยากใส่คำไหนใส่ได้เลยนะคะ
เท่ากับว่าไม่มีขอบเขตใดๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
อยากให้อิสระกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะก็สำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่มีผู้สูงอายุที่บ้านก็ลองนำกิจกรรมเดี๋ยวครูน้ำผึ้งจะสอนต่อจากนี้นะคะว่านำกิจกรรมนี้ไปทำร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากนึกสนุกก็ดึงลูกๆหลานๆมาทำกิจกรรมกับท่านก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้ลูกๆหลานๆเพราะว่าบางทีท่านเห็นหรือท่านดูรายการเราแล้วนึกสนุกรู้สึกอยากจะคลึกครื้นก็เชิญไปชวนเพื่อนๆหรือลูกหลานๆมาทำกิจกรรมร่วมกันอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะน้องน้ำผึ้งมีอะไรมาสอนต่อลองเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยมี เครื่องดนตรีมานำเสนอด้วยนะคะ อันนี้ไม่เหมือนอูคูเลเล่แล้ว อันนี้ง่ายมากๆ เขย่าเฉยๆค่ะ ตัวนี้ก็ถ้าหากเป็นกิจกรรมดนตรีบำบัดก็จะทำให้ทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆว่างๆเนาะ
เขาเรียกอะไรอะคะอันนี้
ที่เขาเรียกว่าลูกแซกนะคะ ถ้าภาษาไทยนะ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ shaker ค่ะ shaker มีหลายรูปแบบ มีทั้งรูปไข่ที่คุณลุงนะคะ
อ่ะคุณลุงลองโชว์หน่อยนะคะ
เป็นไข่
โชว์ถือลองถือโชว์ ได้หมดเลยใช่ไหมคะทุกชนิด
ใช่ค่ะได้หมดเลย
ที่เขย่าออกมาแล้วเสียง แล้วถ้าเกิดว่า หาซื้อไม่ได้เราจะทำยังไงกับตรงนี้ประยุกต์ได้ไหมน้องน้ำผึ้ง
ประยุกต์ได้ค่ะ จะมีขวดน้ำใส่หิน หรือว่ากับ
อ๋อกรวดทรายอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ ค่ะ เหมือนโบราณที่เราเขย่ากันอ๋อ
แล้วให้เกิดเสียง อ๋อก็คือประยุกต์ได้หมดเลยหรือว่ากระป๋องน้ำอัดลมอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะกระป๋องน้ำอัดลมมาใส่ก็ได้นะคะ
แล้วก็ปิดข้างบนให้สนิทแล้วก็ลองเขย่าไม่จำเป็นต้อง เสียเงินก็ได้แต่ถ้าเกิดท่านใดที่แบบสะดวกที่จะลูกหลานไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่มาติดไว้ที่บ้านก็ได้ก็สามารถมาทำกิจกรรมง่ายๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมีอันนี้แล้วลองสอนให้เคาะก่อนไหม
โอเคค่ะ
ได้ไหมคะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะเขย่าอย่างเดียว
ค่ะ
รู้สึกอยากสนุก รู้สึกเขินอายที่จะต้องเต้นก็เขย่าแทนก็ได้นะคะ
อ๋อแสดงออกทางลูกแซกนี่นะ
ทางลูกนี้แทนตื่นเต้นมากเขย่าไปเลยค่ะแบบนี้
<laughs> แล้วถ้าเกิดบางท่านเกิดเขย่า ไม่มีจังหวะเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นการอิมโพรไวส์ใช่ไหมคะเท่ากับเราไม่มีขอบเขตหรืออะไรบังคับกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวลองให้ท่านเขย่ามาน้องน้ำผึ้งลอง
<laughs> ได้ค่ะ
มีกีตาร์วันนี้มีเครื่องดนตรีคู่ใจน้องน้ำผึ้งมาด้วย
นี่ค่ะ
นะคะ อันนี้ลองเขย่าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสอนร้องกันนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวลองเขย่าดูนะคะ ก็ตามสบายเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
ค่ะ
โอเค หนึ่ง สอง สามค่ะ
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะอันนี้ดีมากเลยค่ะ
แล้วเผลอๆมาพร้อมกันได้ยังไงก็ไม่ทราบ
โอ้โห ใช่ค่ะอยู่ๆทุกท่านมาพร้อมกันเลยเดี๋ยวหนูขอจองตัวเอาไว้ด้วยนะคะเป็นนักดนตรีให้หนู
ลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกๆหลานๆนะคะ หรือในคนในครอบครัวสามารถเล่นดนตรีได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรนะคะ อาจจะเป็นกีตาร์หรือจะเป็นเปียโนคีย์บอร์ดอะไรก็ตาม ลองทำกิจกรรมนี้ร่วมกัน ก็คืออาจจะยังไม่ให้ท่านร้องก่อน ค่อยๆแทรกกิจกรรมเข้าไปนะคะ อย่าให้ท่านทำทีเดียวมันจะยากเกินไปแล้วเดี๋ยวท่านจะท้อแท้ กีตาร์ลูกหลานเล่นก่อน แล้วก็ ค่อยให้คุณพ่อคุณแม่เขย่าลูกแซกแล้วหลังจากนั้นค่อยให้ท่านร้องนะคะ เพราะถ้าทำพร้อมกันจะถือว่ายากแล้วท่านจะต้องใช้สมองใช้ความจำมากขึ้น เดี๋ยวท้อแท้แล้วเกิดการเขาเรียกอะไรกัน ไม่อยากที่จะทำอีกเลยนะคะ
อืม
ก็ลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันค่ะน้องน้ำผึ้งค่ะ
ได้ค่ะหนึ่งสองสาม อ่า ใช่เลยค่ะ นี่เรามีจบพร้อมกันด้วยนะคะ
<laughs> มีแอบช้าลงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เพลินดีครับเพลิน
เพลินดี
สนุกสนานขึ้น
สนุกสนานด้วยสดชื่นไหมคะ
เออ
ทำให้สดชื่นขึ้น
สดชื่นนะคะทีนี้มาลอง สอนเลยนะคะสำหรับ
ได้ค่ะ
การร้องแล้วก็แต่งเพลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมีแผ่นป้ายมาให้คุณลุงคุณป้าได้ดูด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
นี่
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขึ้นที่หน้าจอด้วยเลยก็ดีนะคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อเพลงอย่างเดิมเลยนะคะที่เขามีเอาไว้แล้วปกติยังไม่ได้ตัดคำใดๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณลุงคุณป้ามองเห็นชัดเจนไหมคะ
ค่ะเห็นค่ะ
นี่ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะฮัมฮัมได้เขย่าก็ได้อยากนั่งเฉยๆยิ้มยิ้มได้เลยนะคะไม่มีปัญหานะคะ
อันนี้แบบเต็มก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาร้องเพลงแบบเดิมแบบเต็มของเขาก่อนนะคะ
ทางบ้านร้องไปพร้อมกันได้เลยนะคะ30ยังแจ๋วนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
พอทราบอายุควัน
น้องอายุ30 30ดูเสียงสว
ยังสวย
ย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30
ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัน น้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
นี่
ถือว่ายากไหมคะเขย่าไปด้วยร้องไปด้วยฟังดนตรีด้วย
ไม่ยาก
สบายสบาย
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก แล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะเด็กๆไม่ดื้อเลยนะคะ
ค่ะน่ารักมากค่ะ
และหลังจากนี้จะเป็นยังไงเอ่ย
เอาละค่ะก็เราร้องเพลงอันนี้กันไปแล้วเราจะมาตัดคำบางคำออกนะคะคุณลุงคุณป้านิดเดียว
นั้นทีนี้เราลืมอันนี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะลืมอันนี้ไปก่อนค่ะเราจะมาสร้างเพลงของพวกเรากันนะคะ
เปลี่ยนใหม่นะคะ
อันนี้จะเป็นเพลงของทุกคนในวันนี้เลยนะคะ
ขอภาพที่หน้าจอก่อนนะคะอธิบายก่อนว่าทำไม พี่เห็นที่
ค่ะ
ทุกท่านเห็นที่หน้าจอแล้วนะคะอ้าวเพลงก็ไม่มีชื่อแล้วหลังจากนั้นเป็นเนื้อแล้วก็ข้างหลังก็เป็น
ใช่ค่ะ
ว่างๆเราทำตรงนี้เพื่ออะไรเอ่ย
ใช่ ก็อันนี้นะคะก็เป็นการแต่งเพลงที่ทำให้ดูง่ายลงนะคะโดยการที่ใช้เพลงที่มีอยู่แล้วและตัดบางคำให้ทุกๆท่านได้ลองคิดคำใหม่กันนะคะที่สำคัญคือลองตัดเนื้อเพลงได้เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยค่ะจะมีการคิดค้นชื่อเพลงของพวกเราเองขึ้นมาได้จะสร้างความภาคภูมิใจเพิ่มขึ้นว่าโอ้นี่เป็นเพลงของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
อืม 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 อ๋อ แล้วก็จะกล้าคิดกล้าแสดงออกด้วยใช่ไหมคะบางท่านอาจจะได้แต่นั่งดูทีวีหรือว่าฟังวิทยุครั้งนี้ได้มาเป็นคนที่ลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะก็เลยจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองอย่างที่น้องน้ำผึ้งบอกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราเห็นกันแล้วว่า เว้นที่ชื่อเพลงไปทีนี้เราต้องยังไงก่อนต่อก่อนนะคะ
เราจะเริ่มจากแต่งเพลงก่อนชื่อเพลงเอาไว้สุดท้ายเลยค่ะเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
เราจะแต่งเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค นั้นลองมาทำกิจกรรมพร้อมกันนะคะ
นี่งั้นเริ่มจากบรรทัดแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะลองให้ช่วยกันคิดก็ได้ค่ะถ้าใครมีคำอะไรอยากเสนอมาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลือกที่คิดว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันแรกเป็นพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำ
ทำมือหงิกหงิก
นั่นไงคะนั่นไงคะ หนูยังไม่ทันได้บิวอะไรเลยนะคะ มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ทำมือหยิกหยิก
หงิกหงิกหรือหยิกหยิกนะคะ
หงิกหงิก
หงิกหงิกอ่ะแล้วลองถามคุณป้าท่านอื่นก่อนไหม
หงิก โอ้ใช่
มีอะไรดีคะ
คุณป้า
นอกจากทำมือแล้วมีทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
เอาว่าเป็นว่าคุณป้า
อาจารย์น้ำผึ้งบอกว่าลุ้นมากๆกลัว
โอ้มาเร็วมากเลย
เร็วเร็ว ทำอะไรดีคะมือหงิกหงิกไปแล้ว
มือหงิกหงิก
คุณป้าคะ นอกจากตาคิดได้เลยไม่เป็นไรนะคะ
หรือเราเห็นด้วยกับคุณลุง
ตา หูคอปากอะไรได้หมดเลยสรีระเราไม่ต้องกลัวนะคะลองคิดดู
นึกไม่ออก
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเจอมือหงิกๆไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร อ้าวไง แต่มือหงิกก็ถือว่าเหมาะสมนะคุณป้านภามีอะไรนึกออกไหมคะปากได้ไหมฮะทำปากได้ไหม
ทางปากขมุบขมิบ
ทำปาก <laughs> หยิก
อ้าว
เอา
ยิก
มีปากขมุบขมิบมีปากขมุบขมิบอ่ะคุณป้านภามีอะไรไหมฮะ
นี่มาแล้ว
มีมือมีขาอ่ะจะช่วยกันคิดนะช่วยกันไกด์ อะไรดีคะ
นึกไม่ออก
ทำตา อันนี้เขาทำตาปริบๆไปแล้วตาปริบทำตาปากมือหงิกๆไปแล้วช่วยคิดว่ามี
ตาของเขาไง ตาของเขา
อะไรในร่างกายเราที่พอจะทำอะไรได้ไหมคะ ปากขมุบขมิบแล้ว
จมูกเหรอ
จมูกยังไงดีคะ
จมูกได้ค่ะ
จมูก ลงไม่ลง <laughs>
<laughs>
คำไม่ลง
ลงไม่ได้
จมูก
<laughs> ลงไม่ได้
จมูกหุบและบานอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันไม่เข้ากัน
มันจะเพลงนี้จะบรรยากาศเปลี่ยนเลยนะคะ
มันไม่เข้า
เดี๋ยวน้องน้ำพึ่งลองซิถูกและบานพี่อยากฟังจริงๆเลยลองสาธิตดูพอทราบค่ะ
อุ้ย อ่ะพอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำจมูกหุบและบานอย่างเนี้ยค่ะ
นั่งทับจมูก ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นยังไงบ้าง
จริงๆใส่ได้
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวนะคะ
ใช่ค่ะ
นั้นเราลงความเห็นมี2ตอนนี้มี2หัวข้อก็คือ ทำ มื
มือ
มือหงิกหงิก
อหงิกหงิกกับ
จะไม่เงี้ย
ปากขมุบขมิบ
ใช่
อะไรดีเอ่ย
ยังไง
ลงได้ทั้งสองอัน นั้นขอคะแนนเสียงนะคะ
คิ้วอ่ะคิ้วคิ้ว
ใครคิดเห็นเป็น คิ้วคิ้วยังไงคะทำคิ้ว
คิ้ว คิ้วไง คิ้วอะไร
ทำคิ้วยิกยิกได้ไหมคะ
ต้องให้มันลงให้ได้
พอสาวอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำคิ้วยิกยิก
ไปไม่รอด
ไม่รอดไม่ถ้าจะไม่รอดนะคะใครเห็นด้วยกับคุณลุง
เห็นด้วยกันแล้วกัน
ยกมือขึ้นค่ะ
อ่าโอ้โหเอกฉันท์
ใครเห็นด้วยกับคุณป้าปทุมพรคะ
อันนั้น
ใช้ได้
ใช้ได้นั้น
เหมือนกัน
ถ้านั้นคะแนนเสียงเป็นแบบที่หนึ่งทำมือทำมือ
ได้ค่ะ ทำมือหงิกหงิก
ทำมือหงิกหงิกนะคะมาพี่เขียนให้
โอ้เดี๋ยวต้อง ฝากขอบคุณค่ะ
ทำมือขออนุญาตนะคะน้องน้ำพึ่งต่อได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวมาลองร้องประโยคแรกกันนะคะ <laughs> นี่เราเริ่มได้เพลงของเรากันแล้วเอาหนึ่งสองสาม
พอทราบอายุขวัญตา
พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มา
น้องเอ๋ยที่มานั่งทำ
นั่งทำมือหงิกหงิก ขอบคุณมากเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะมื
หงิกหงิก
อนะคะมือหงิกหงิกนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเห็นไหม
ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ
ใช่ค่ะประโยคที่สองกันนะคะหนูชอบจังเลย
ต่อไป
น้องอายุ
70
โอ้โห
คุณป้าติ๋มบอกว่า70 คุณป้านภาเท่าไหร่ดีคะ
70
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ
50
50
เราจะค่อยๆลดลงนะ
คุณวินัย
80
80ไม่มีใครอยากหนุ่มอยากสาวเลย
มันแก่แล้วไงต้องหงิก
พอมือหงิกก็เลยเอา 80ใช่ไหมคะ
ตอนแก่
ถ้า20นี่เป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมือไม่หงิกนะคะอ่ะใครว่า50 70และ80
50ก็ได้น้อยหน่อย
เนาะ
เราเอาอายุน้อยหน่อยนะ
เดี๋ยวเยอะไป
50 นะคะ
ได้เลยค่ะ น้องอายุ50โอเค
แล้วก็50ดูซิยัง
ซิยัง
ยังอะไรเอ่ยสวยหรือแจ๋ว
อันนั้นอันเดิมเป็นสวยใช่ไหมคะ อันเดิมเป็นสวยอันนี้เปลี่ยนนะคะ
เอายังสวยก็ได้
ยังสวยเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ
ยังแจ๋ว
เอายังแจ๋ว
ยังแจ๋วเหรอคะโอ้น่าสนใจ
อ่ะนั้นลองตั้งแต่แรก
ได้ค่ะ1 2 3พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำมือหงิกหงิกค่ะ น้องอายุ50 50ดูสิยังแจ๋ว
แจ๋ว
ได้ไหมคะได้นะคะ
เพราะอยู่นะคะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไป
ยังเต่ง
ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยอะไรจังดีคะ
เอ๋ย
อันเดิมจะเป็นขาวจัง
อ้วนจังได้ไหมคะ
ได้ไหมคะชอบไหมคะ
ได้
โอ้ถ้าทุกคนชอบ
คุณลุงมีอะไรไหมคะ
น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยอะไร
ผอมจัง
อ๋อผอมจังกับอ้วนจังเอาอะไรดีคะ
เอาอ้วน
เกรงใจเกรงใจฮะอ้วนเกรงใจ
มีเกรงใจกันเองด้วย
ดีกว่า ผอมจัง
ผอมจังอ่ะไม่เอาเราเอามติเอกฉันท์ใครว่าอ้วนดีคะ
อ้วนเจ้าอ้วน
อ้าวอ้วนก็อ้วน
ใครว่าผอมดีคะ
ผอมไม่เอา
แพ้อยู่แล้ว
มีผู้บัญชาการหันไปสั่งด้วยอ่ะอ้วนจังนะคะน้องเอ๋ยอ้วน
อ้วนจังเดี๋ยวร้องตรงยังเต่งยังตึงพร้อมกันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
1 2 3ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยอ้วนจัง
แล้วก็ต้อง
อ้วนนะคะ
อ้วนดัง
เอา
ดังอะไร
เอาแล้วล่ะ
ดัง
ของเดิมเขาจะเป็นอาหมวยก็น่าจะสองพยางค์ค่ะอะไรก็ได้
ดัง อะไรดีคะ อามวยไม่ได้อาม่าได้ไหมคะอาซิมได้ไหมคะ
ต้องอาม่า
อาม่า
ดีกว่า
คุณลุงว่าไงดีคะ
ซิมหน่อย
อ้วนดังอา
ม่า
อาม่าอาม่าบอกฉันไม่ได้อ้วนนะ อ้วนดัง
อ้วนดังอาม่า
อาม่า
โอเค เอาละค่ะ สักหน่อยค่ะ ยังเต่งยังตึงที่เดิมเลยนะคะ1 2 3
ยังเต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยอ้วนจัง อ้วนดัง อามา
โอ้ หนูชอบคำมากๆเลยค่ะ มันลงจังหวะลงคอร์ดได้ดี
ลองตั้งแต่แรกไหมเอ่ย
ได้เลยค่ะ
ลองตั้งแต่แรกจนถึงตรงนี้นะคะ
โอเค
ใกล้จะจบ
ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ค่ะ
1 2 3
พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
มือหงิกหงิกหนูก็ลืมค่ะ
น้องอายุ50 50ดูสิยังแจ๋ว ยังเต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยอ้วนจังอ้วนดังอามา
ต่อไป
ต่อไปนะคะ อันเดิมจะเป็นยิ้มยังหวานเสียด้วย คราวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ยังอะไรก็ได้เสียด้วย
ถ้ายิ้มยังสวยซะด้วยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้นะคะ
ได้นะคะ
เนาะจะดูไม่น่าเกลียด
ได้
หรือจะไม่ยิ้มก็ได้นะคะ
ไม่ยิ้มเอาไงคะ
ไม่ยิ้มไงคิด
เราอาจจะอยากปลอบหน่อยว่าอ้วนดังอาม่าไปแล้วเรายิ้มสวยสักหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้นะคะ
น่าจะดีนะคะ
นั้นยิ้มนะคะ
คุณลุงคุณป้าโอเคนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอ้
ยิ้มยัง
สวย
สวยนะคะ
เสียด้วย ป้าป่วยยังนอนตาแป๋วนี่
อ้าวทีนี้ตั้งแต่ข้างบนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะตั้งแต่พอทราบอายุขวัญตาเลยนะคะ1 2 3พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ย
พี่มานั่งทำมือหงิกหงิก น้องอายุ50 50
ดูสิ
ยังแจ๋ว ยังเต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยอ้วนจังอ้วนดังอามา ยิ้มยังสวยเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว
ต่อเลยค่ะ
ครึ่งเพลงแล้วค่ะต่อไปโทใครจะเชื่อว่าแม่
ปกติเขาเป็นบุญเหลือ
แม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
อันนี้แม่บุญอะไรดีคะ
บุญยังเหลือไหม
แม่
หนูชอบแม่หนูชอบ
ว่าแม่บุญยังเหลือได้ไหมคะสำหรับคำกับทำนอง คุณลุงว่าไงดีคะ
ได้
เห็นด้วยกันไหมคะ
คะ
ได้ไหมคะ
ให้เขาคำ
ได้ค่ะโอเค
แล้วอายุมากแล้ว ก็ต้องอายุมากแล้วเนอะ
ได้ค่ะหรือว่าอยากเป็นคำอื่นไหมคะ โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญยังเหลือ
แก่มากแล้วไม่ได้
แก่มาก
สาวมากแล้ว
หรือว่าสาวมากแล้วอ้วนมากแล้ว
อะไรดีเอ่ย
อ้วนมากแล้ว
อ้วนมากแล้ว
หนูขอบคุณค่ะคุณลุงคุณป้าโอเคไหมคะอ้วนมากแล้ว เราย้ำเรื่องความอ้วนกันวันนี้นะคะ
ส่วนมากจะอ้วน
ได้ค่ะ
แล้วก็อ้วนนะคะ
อ้วนมากแล้วใช่ค่ะ
ลองค่ะ
โถใครนะคะ1 2 3โถใครจะเชื่อว่าแม่บุญยังเหลืออายุอ้วนมากอ้วนมากแล้วขอโทษค่ะอ้วนมากแล้วนี่
อันนี้เราต้องเท่าเดิมไหมคะอันต่อไป
อยากเด็กลงไหมคะ
ปกติ30ยังแจ๋ว อันนี้เปลี่ยน
อ้วนแล้วต้องเยอะหน่อย
เยอะหน่อย
ต้องเยอะหน่อยเอาเท่าไหร่
70
70 70ใส่ไป
ได้ค่ะ
อายุไม่เท่ากันเลย แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ได้ไม่เป็นไรเลยค่ะ วันนี้ไปในทิศทางไหนก็ได้เลยค่ะ
70
ยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจีแล้วก็โอแม่อันเดิมจะเป็นมะพร้าวเนื้อตัน
เอามะม่วงไหม
มะม่วงมันมันดีไหมคะ
หวานมัน
มะม่วงหวานมันมะม่วง
หวานมัน
วันนี้ช่วยกันแต่งเก่งมากเลย
ชอบมากค่ะตอนนี้ความคิดเริ่มมาหลังไหลเทมานะคะ
มะม่วงหวานมันนะคะ
โอแม่มะม่วงหวานมันได้ค่ะได้หนูชอบ
โอแม่
โอแม่มะม่วงหวานมันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน
70
70
ติดใจ70มาก70
70โอแม่
โอแม่อันเดิมเป็นแก้มสองหยิบใช่ไหมคะ
จะต้องหลายหยิบหน่อยคราวนี้
เอามาแก้มหลายๆหยิบ
หลายหยิบเหรอคะแล้วก็หลายหยิบนะคะโอ้แม่แก้ม
แล้วก็ร้องไม่ถูก
ตอนจบอยากให้อายุเท่าไหร่ดีคะคุณลุงคุณป้า เราจะจบด้วยประโยคนี้นะคะ
โอ้แม่แก้มหลายหลายหยิบ70หรือ50ดีคะ หรืออายุอื่นก็ได้ค่ะ
ดูซิ
หรือ80ก็ได้นะคะใช้ให้ครบค่ะที่เลือกมาได้หมดเลยค่ะ
80
นี่ได้เลยค่ะ
80
80
80
นี่ถ้าร้องต่อนี่ถึง100เลยนะคะ ค่อยๆเพิ่มแล้วนะคะ
ทีนี้เราจะมาร้องเพลงที่เราแต่งกันนะคะ
ค่ะ
ดูตามนะคะเห็นไหมคะถ้าวางอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นนะคะ
เห็นนะคะลองร้องด้วยกันสักรอบเนาะแล้วค่อยมาคิดชื่อเพลงกันนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตบอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนเพราะบางท่านอาจจะเอ๊ะเราทำอะไรกันเลอะเทอะไหม จริงๆคือจะไม่มีขอบเขตเลยนะคะเห็นที่แต่งกันมานะคะก็คือแล้วแต่ว่าท่านผู้สูงอายุจะมีความสุขที่จะเลือกคำได้เลยให้ลงกับทำนองให้ได้นะคะหรือจะไม่ลงจะดันทุลังให้ไม่ลงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ <laughs> ค่ะอันนั้นเดี๋ยวลองร้องพร้อมกันนะคะ
ได้เลยค่ะ อ้าว1 2 3
เพราะทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำมือหงิกหงิก น้องอายุ50 50ดูสิยังแจ๋ว ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยอ้วนจังอ้วนดังอามา ยิ้มยังสวยเสียด้วย ป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุบุญเยอะ
ว่าแม่
เอาไปโทรใครไป
พังพวิทยากรนี่เองค่ะ1 2 3
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญยังเหลืออ้วนมากแล้ว70ยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าตี โอ้แม่มะม่วงหวานมันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน70โอ้แม่แก้มลายหยิบ80ดูสิยังสวย
คือเห็นจากเนื้อที่แต่งกันมานึกไม่ออกว่าจะใช้ชื่อเพลงอะไรดีนะคะ
สูงอายุวัยชรา
ชื่อเพลง เราได้ชื่อเพลงแล้วนะคะ
ก็ชื่อเพลงอะไร
เอาทุกคำเลยเหรอคะคุณลุงสูงอายุและวัยชราด้วย
วัยยอมนะคะชรานะคะสำหรับเพลงของคุณลุงคุณป้านะคะค่ะนั้นฝากไปทำกิจกรรมด้วยกันนะคะสำหรับคนในครอบครัวนะคะเห็นคุณลุงคุณป้ามีความสุขในวันนี้ไหมคะก็คืออยากจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวของท่านมีความสุขก็ลองนำกิจกรรมเหล่านี้ที่อาจารย์น้ำผึ้งนำมาสอนมาแนะนำกลับไปทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวของท่านหรือว่า คนในชุมชนก็ได้นะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในอีกครั้งนะคะในครั้งต่อไปจะมาดูกันว่าอาจารย์น้ำผึ้งจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาแนะนำนะคะกลับไปทำกิจกรรมกันด้วยนะคะค่ะฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้เราทั้ง5คนนะคะขอลาไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ